ให้เราเข้าประตูไปนะครับ เสร็จแล้วให้เรา มาที่น้ำพุนะ มันจะมีไอเทมอันหนึงนะครับ ให้เก็บด้วยนะ Treasure Vault Key นะครับ อ่ะ จำไอที่เราเล่นไอ้นั่นได้มา ไอกุญแจที่เราไปเอาที่บ่อน้ำอ่ะ ไอบ่อน้ำพุอ่ะ มันจะมีประตูอยู่ตรงซ้ายตรงนี้นะครับ เราใช้ Treasure Vault Key นะ เราจะมาเจอปริศนาหีบสมบัตินะครับ วิธีแก้ก็คือ กดอันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เออ แค่นี้แหละ <laughs> อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ สเต็ปเดิม Magic Meltdown Magic Aura ให้เออร์ไว ยิง กระสุนเร็ว Quick Shot Quick Shot หมดเรียบร้อย และก่อนที่มันจะกลายเป็นกล้วยปิ้งนะครับ ก็มันจะใช้ Meteor รอบหนึ่ง ตัวนี้ Final ห้าใช้มอนแซม มันเคาน์เตอร์ Meteor แต่ว่าภาคนี้นะครับ ก่อนมันจะกลายเป็นกล้วยปิ้งนะ ก่อนมันจะล้มนะครับ มันจะใช้ Meteor ใส่